พี่แมนรู้ไหมว่าเขาเรียกพี่แมนว่าอะไร
เฮ้ย
ซุปเปอร์แมนค่ะ ถ้าผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนนี้เนี่ยออกมาช่วยเหลือคนโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเข้าใจเขาเลยก็ตาม ทางเพจของเราเนี่ยอยากจะผลักดันให้คุณแมนเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมค่ะ
ติดเทรนด์อีกแล้วพี่ดังใหญ่แล้ว
คนเรามันก็ชอบอะไรแปลกๆเนาะ
เฮ้ย
แกเนี่ยนะทำให้ฉันเดือดร้อน ตำรวจตามตัวพวกฉันหากินไม่ได้เลยว่ะ
คุณทำชีวิตผมพังแค่ไหนอะ
ซูเปอร์แมนบิน
ซุปเปอร์แมน เริ่มเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีทางไทยพีบีเอสและ VIPAdotme